ก็สวัสดีชาวแฟนตาซีพรีเมียร์ลีกทุกท่านด้วยนะครับผมอยู่กับผม poppulu นะครับผมวันนี้เนี่ยผมเราจะมาแนะนำการจัดตัวใน GameWeek ที่ 22 กันนะครับนะแล้วก็เดี๋ยวเราไปดูคะแนน GameWeek ที่ 21 ของเรานะว่าได้คะแนนกันที่เท่าไหร่นะ แล้วก็เดี๋ยวไปดูอันดับ 1 ใน GameWeek ที่ 21 ด้วยนะใน SBO Top Premier League นะว่าเขา ได้คะแนนกันไปที่เท่าไหร่นะครับนะ โอเคเนาะก็จะบอกเลยว่า week นี้คือแต้มเยอะนะเพราะว่ามีตัวหนึ่งที่ ได้แต้มเยอะเลยแฮตทริกนะครับก็คือฮาแลนด์เนาะ GameWeek ที่ 21 นะก็เดี๋ยวไปดูคะแนนตัวเองกันก่อนดีกว่านะครับว่าได้ไปที่เท่าไหร่นะครับไปดูกันไปโอเคก็นี่เลยเป็นคะแนนของทีมตัวเองใน GameWeek ที่ 21 นะได้มาอยู่ที่ 76 คะแนนนะครับนะ ก็ได้ใส่ถูกกับเขาคือฮาแลนด์กัปตันนะ ยิงแฮตทริกไปนะได้ 34 แต้มเลยนะฮาแลนด์นะครับนะก็เดี๋ยว ไล่ตำแหน่งไปเลยจากผู้รักษาประตูนะครับนิกโป๊ปนะครับนิวคาสเซิลใจคิดจะเป็นเบอร์ลี่ตลอด <laughs> นิกโป๊ปตอนนั้นมันอยู่เบอร์ลี่นานไง นะตอนนี้อยู่นิวคาสเซิลนะได้ clean sheet ไปเนาะได้ 6 แต้มนะครับนะเสมอคริสตัลพาเลซ 0-0 นะครับ แล้วกองหลังนะครับอานาธานาเก้นะลงไปครึ่งหลังนะได้แต้มเดียวนะครับนะ45 นาทีเนาะ ใส่ผิดไปหน่อยนะครับเป็นอาเก้ไปแทนนะครับ แล้วก็หลังอีก 2 คนนะแดนเบิร์นนะครับ clean sheet นะนิวคาสเซิล clean sheet บ่อยมากในช่วงนี้นะได้ 6 แต้มนะแล้วก็ทิปเปีย clean sheet นะโดนไปเหลือง-1แล้วก็ได้โบนัสทิปเปียนี่คือเป็นกองหลังที่ได้โบนัสบ่อยมากนะ บวก3คะแนนนี่โคตรบ่อยเลยนะครับก็รวมเป็นทั้งหมด8คะแนนนะถ้าไม่-1นี่เป็น9คะแนนไปแล้วนะทิปเปียนะครับ นามาที่แดนกลางครับผมซอลลี่มาร์ชนะครับ จริงตรงเนี้ย นัดก่อนซอลลี่มาร์ชนี่ได้แต้มเยอะนะแต่นัดนี้ไม่ได้แต้มเลยนะเป็นมิโตมะที่ได้แต้มไปแทนนะโหเสียดายมากนะไบรตันเสมอกับเลสเตอร์ไป 2-2 นะมิโตมะได้แต้มไปแต่ซอลลี่มาร์ชไม่ได้แต้มนะครับ นะคือก่อนหน้าซอลลี่มาร์ชมันได้19แต้มมาเจอริเวอร์เห็นปะ โอ้โหเสียดายมากเลยนะแต่นัดนี้ไม่ได้แต้มเลยนะครับได้2ตัวต่อมาครับเป็นเควินเดอบรอยนะครับได้ไป6แต้มนะได้แอสซิสต์ไป1ได้ clean sheet ไป1นะครับนะเจอวูฟนะครับ ได้ไป6แต้มนะเควินเดอบรอยนะครับมาร์ติเนลลี่นะ อาร์เซนอลเจอแมนยูมาร์ติเนลลี่ไม่ได้ทำอะไรเลยนะได้ไป2แต้มนะ ครับแล้วก็มาคัสแรดฟอร์ดนะครับยิงไป1ประตูนะได้ไป7แต้มนะแรดฟอร์ดนะครับโมฮัมเหม็ดซาร่าเหมือนกันนะได้ clean sheet เดียวนะเจอเชลซีเสมอกัน 0-0 นะครับได้ไป3แต้มนะซาร่าลิเวอร์พูลช่วงนี้คือไม่ไหวเลยนะฟอร์ม นะครับ กองหน้าไอวานโทนี่นะครับได้ไป2แต้มแล้วโดนไปเหลือง-1ก็เหลือ1แต้มเท่านั้นไอวานโทนี่นะครับโอ้โหเสียดายมากนะ เจอกับลีดนะยิงกันไม่ได้เลยนะครับ แล้วก็นี่เลยครับ กัปตันของเรานะครับบอกแล้วเออร์ลิงฮาแลนด์นะเจอวูฟนะครับ แฮตทริกไปเลยนะแล้วก็ได้โบนัสอีก3นะรวมเป็นทั้งหมดนะครับ34คะแนนนะครับโอ้โหโคตรสุด แบบฮาแลนด์นี่คือแบบพอได้ แฮตทริกก็จะเป็นประมาณนี้แต้มมันจะดีดเลยถ้าใส่ถูกคือแบบแต่ทีมตัวอื่นแต้มน้อยกันเนาะก็เสียดายเหมือนกันนะสำหรับ GameWeek นี้เนาะ นะครับก็ได้ไปทั้งหมด 76 คะแนนนะก็เดี๋ยวไปดูอันดับหนึ่งใน SBO Top Premier League กันนะว่าได้ไปที่เท่าไหร่นะครับไปดูกันไป โอเคก็นี่เลยนะครับเป็นอันดับหนึ่งใน SBO Top Premier League นะใน GameWeek ที่ 21 นะครับชื่อว่า Apple Roulette นะโอ้โหได้ไปทั้งหมด 98 คะแนนเลยโคตรเยอะนะครับนะคือคนอื่นนี่แต้มอาจจะไม่ถึงเท่านี้ประมาณอยู่ประมาณ 80-90 นะอันนี้ก็ไปเกือบ100เลยนะ98 เลยนะครับนะ โอ้โหถือว่าเยอะมากนะครับใส่ถูกแบบทุกตัวเลยมั้ง นะก็ผู้รักษาประตูนะเอเดสันนะครับ6แต้มนะ clean sheet ไปนะเจอวูฟนะครับ กองหลังก็เป็นฟาเบนแชร์นะครับ6แต้ม clean sheet นะทิปเปีย8แต้มที่บอกไปนะครับ แล้วก็นี่เลยเอสตูปิญานนะครับได้ไป9แต้มนะ assist ไป2 assist เลย แล้วก็โดนประตู2ลูกเลย-1แล้วก็ได้โบนัสอีก2นะครับ ทั้งหมดเป็น9แต้มนะเอสตูปิญานนะครับโอ้โหโคตรเอานะครับ แล้วก็นี่ซอรี่มาร์2แต้มนะโอ้เสียดายเหมือนกันนะถ้าใส่เขาใส่มิโตมะนี่น่าจะได้เยอะกว่านี้อีกนะครับ แล้วก็เนี่ยบูกาโยซาก้านะ ยิงไป1ประตูแล้วก็โบนัสอีก2นะครับเป็น9แต้มนะอาร์เซนอลเจอแมนยูนะครับ ริยาดมาเรสนะครับได้ไป1 assist แล้วก็1 clean sheet นะได้ไป6แต้มนะมาเรสนะครับ มาตินโอเดกาดนะครับ1 assist นะก็เป็น5แต้มนะโอเดกาด มาคัสแรดฟอร์ดนะครับ7แต้มนะครับ1ประตู7แต้มนะ แฮร์รี่เคนนะครับสเปอร์ชนะฟูลแลมไป 1-0 นะแฮร์รี่เคนยิงก็ได้ไป4แต้มเป็นทั้งหมด6แต้มนะครับ แล้วก็กัปตันเลยครับเออร์ลิงบาวฮาแลนด์นะ34แต้มนะครับอย่างที่บอกไปเนาะ แล้วก็นี่เขาใส่ NKT ไปด้วยนะถ้าสลับ NKT ไปแทนเคนนี่จะดีมากเลยนะ โอ้แค่นี้ก็แต้มเยอะอยู่แล้วนะ NKT นี่คือยิง2เม็ดเลยนะและโบนัสด้วยนะเป็น13แต้มเลยนะครับแต่ NKT ตรงนี้ไม่ได้นับนะ แค่ตรงนี้ก็เยอะพอแล้วในตัวจริงนะครับนะทั้งหมดเป็น98แต้มเลยนะสำหรับอันดับ1นะครับโอ้โหโคตรเยอะ นะก็ได้เงินรางวัลไปเลยนะครับนะ โอเคก็เดี๋ยวไปดูการจัดตัวใน GameWeek ที่22กันเนาะว่าจัดตัวเป็นประมาณไหนนะครับผมไปดูกันไป โอเคนะครับผมก่อนที่ไปดูการจัดตัวนะเดี๋ยวเรามาดูตารางการแข่งขันใน GameWeek ที่22กันก่อนนะครับก็ส่งผลภายใน วันเสาร์ตี 1นะคืนวันศุกร์ตี 1:30นะประมาณนั้นนะเพราะมันเตะตี 3นะคืนวันศุกร์นะครับก็คู่แรกนะครับคืนวันศุกร์ตี 3นะครับ เชลซีเจอฟูลแลมนะครับนะ แล้วก็คู่ต่อมาเป็น 1 ทุ่มครึ่งนะ วันเสาร์นะครับ เอเวอร์ตันเจออาร์เซนอลนะครับผมนะ ช่วง4 ทุ่มนะครับหลายคู่เลยนะแอสตันวิลล่าเจอเลสเตอร์ซิตี้นะครับเบรนท์ฟอร์ดเจอเซาท์แฮมป์ตัน ไบรตันเจอบอร์นมัธนะครับแมนยูเจอคริสตัลพาเลซนะแล้วก็วูฟเจอลิเวอร์พูลนะครับในช่วง4 ทุ่ม นะช่วงเที่ยงคืนครึ่งนะครับเป็นนิวคาสเซิลเจอเวสต์แฮมนะครับในเที่ยงคืนครึ่งวันเสาร์นะครับ นะแล้วก็เป็น3 ทุ่มนะครับวันอาทิตย์นะนอตติงแฮมฟอเรสต์นะครับเจอลีดยูไนเต็ดนะครับ แล้วก็5 ทุ่มครึ่งนะบิ๊กแมตช์นะครับสเปอร์เจอแมนซิตี้นะเจอกันอีกแล้วนะคราวนี้เป็นบ้านสเปอร์แทนนะครับ นะแล้วก็เป็นคืนวันจันทร์นะครับนะ เป็นแมนยูเจอลีดส์นะครับช่วงตี 3นะก็ week นี้เตะเบิ้ลอยู่2ทีมนะก็คือแมนยูนะครับ กับลีดส์นะที่เตะเบิ้ลนะแมนยูเจอพาเลซกับเจอลีดนะครับแล้วก็ลีดเจอฟอเรสต์กับเจอแมนยูนะประมาณนั้นนะครับนะ โอเคเนาะโอเคครับทีมของเราที่จัดก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะใช้แต้มไปทั้งหมดเหลือ 1.6 นะครับนะ ก็เริ่มด้วยผู้รักษาประตูนะครับอารอนแรมสเดลนะเจอเอเวอร์ตันนะครับคือช่วงนี้เอเวอร์ตันเปลี่ยนโค้ชมาก็จริงนะแต่ว่าถ้าเจอกับอาร์เซนอลที่ฟอร์มระดับนี้นะบอกเลยน่าจะได้ clean sheet นะสำหรับอารอนแรมสเดลนะ ครับก็ใส่เป็นคู่โรบินโอเซนไปอันนี้ก็ตัวลดแต้มนะครับนะสำรองกองหลังก็จะเป็นกราเบียลกับซาลิบาไปเลยนะเอา clean sheet ไปเลยนะอาร์เซนอลเจอเอเวอร์ตันก็จริงแต่แบบบ้านเอเวอร์ตันก็จริงแต่น่าจะได้ clean sheet นะครับนะ เปลี่ยนโค้ชด้วยแต่น่าจะได้เพราะฟอร์มอาร์เซนอลช่วงนี้ได้อยู่แล้วล่ะนะครับ แล้วก็กองหลังอีกหนึ่งคนนะครับเป็นลูกชอนะเตะเบิ้ลนะครับก็เจอพาเลซกับเจอลีดนี้ก็ใส่ไปนะน่าจะได้ clean sheet อยู่มีสิทธิ์ลุ้น assist ด้วยนะลูกชอนะครับนะ แล้วก็อันนี้บูเอโนกับเอสซูบิญานี่ก็ใส่ไปลดแต้มนะเป็นแบบตัวสำรองนะครับ กองกลางนะครับดาซิวานี่เอาเป็นตัวลดแต้มนะครับตัวสำรองนะแล้วก็มิโตมะนะครับเราต้องจัดมิโตมะเลยเพราะว่าฟอร์มดีนะไบรตันเจอบอลมัดบ้านไบรตันด้วยมิโตมะน่าจะได้อยู่ นะครับ อีกคนหนึ่งเป็นเควินเดบรอยนะครับเจอสเปอร์ก็น่าจะเป็นเดบรอยนี่แหละนะ เดบรอยมีสิทธิ์โอ้โห assist อะไรเยอะอยู่แล้วยิงก็ได้นะครับเดบรอย แล้วก็นี่เตะเบิลครับบูโน่ เฟร์นันเดสนะครับ ต้องใส่มาอยู่แล้วนะกับมาคัสแรชฟอร์ดนะครับเตะเบิลนี้สองตัวนี้ต้องมีแน่นอนนะครับนะ แล้วก็กองหน้าเป็นอีวานโทนี่นะครับเบนฟอร์ดเจอเซาท์แฮมป์ตันก็มีสิทธิ์ยิงได้อยู่แล้วนะเซาท์แฮมป์ตันก็ไม่ค่อยจะแน่นเท่าไหร่ก็น่าจะได้อยู่นะอีวานโทนี่ แล้วก็เตะเบิลนะครับแพทริกแบมฟอร์ดนะครับเจอฟอร์เรสก็มีสิทธิ์ได้แต้มจากฟอร์เรสนี่แหละนะแต่เจอแมนยูก็ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะสำหรับแบมฟอร์ดนะต้องรอดูก็เลยใส่ไปนะเพราะมันเตะเบิ้ล เกมต่อไปนี่อาจจะได้ลงได้อีก2แต้มฟรีๆนี้ก็ยังดีนะครับประมาณนั้น แล้วก็อีกตัวหนึ่งขาดไม่ได้ครับเออร์ลิงบราวน์ฮาแลนด์นะเจอสเปอร์ก็จริงแต่ฮาแลนด์นี่คือต้องมีทุกเกมอะทุก week นะครับแม่งมีสิทธิ์ยิงทุก week แน่นอนนะยังต่ำ1ลูกนะครับนะฮาแลนด์นะ ก็ประมาณนี้นะ ทีมที่เราซื้อกันมานักเตะนะครับก็เดี๋ยวไปดูใน pick team ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะในระบบ 3-4-3 นะครับนะก็นี่ไง มันจะเตะเกมเบิลเนี่ยมันจะบอกว่าเตะเกมเบิลนะ เจอพาเลซเจอลีดนะครับประมาณนั้นแล้วก็เนี่ยแบมฟอร์ดเจอฟอเรสต์กับเจอแมนยูเนาะ ก็เป็นประมาณนี้นะครับ ก็น่าจะได้อยู่นะสำหรับทีมนี้เน้นใส่ตัวเตะเบิ้ลไว้เยอะนะครับ โอเคเนาะ แบมฟอร์ดก็จริงๆจะเป็นโรดิโก้แต่โรดิโก้มันเจ็บไงก็เลยต้องเป็นแบมฟอร์ดแทนนะที่เหลือแล้วก็กัปตันนี่คือเป็นแรดฟอร์ดนะฮาแลนด์เอาเป็นไวส์กัปตันแล้วกันนะครับ แรดฟอร์ดเตะเกมเบิลนี่ต้องจัดเลยเพราะฟอร์มดีด้วยเจอพาเลซกับเจอลีดก็ไม่น่าจะยากนะสำหรับแรดฟอร์ดนะ โอเคนะครับผมเมื่อจัดทีมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับต้องเข้าไปร่วมจอยลีกนะสำหรับคนที่ยังไม่เข้าร่วมนะทำตามได้เลยนะแต่ใครที่เข้าร่วมไปแล้วนะครับก็ไม่ต้องทำตามแล้วนะครับนะก็ กดตามนี้เลยนะ กดที่ League and Cup นะครับนะ Create and Join New League and Cup นะครับ Join a League and Cup นะครับ Join Invitational League and Cup นะครับ แล้วก็จะมี League Code ให้กรอกเข้าร่วมลีกนะ แอดไลน์ไปก่อนนะครับที่ SBOTOPFPL นะครับนะ แล้วก็ทำตามกติกาก็จะได้ league code เข้ามากรอกเข้าร่วมลีกนะครับ ก็ลุ้นเงินรางวัลนะครับ สูงสุด 5,000 บาทเลยนะ ที่ 1 5,000 บาทนะครับ ที่ 2 3,500 บาท และที่ 3 2,500 บาทนะครับนะ ก็ ไม่ได้จัดทีมกันเล่นๆอีกเช่นเคยนะครับนะ จัดลุ้นเงินรางวัลกันทุก week ทุกสัปดาห์นะครับนะ ที่มีพรีเมียร์ลีกเตะนะครับนะ ประมาณนี้เนาะ แล้วก็ทีมของเราก็เป็นประมาณนี้แล้วกันนะครับนะ ที่เราจัดกันใน GameWeek ที่ 22 นะ ใครที่ลองจัดตามก็ลองดูได้นะ คือแต้มมันก็มีนะ แต่แบบบางตัวถูกบ้าง บางตัวไม่ถูกบ้างก็เป็นประมาณนี้เนาะ แต่คือก็เอาแบบคาดการณ์แบบที่ดีที่สุดอะที่เราจะจัดได้นะ ก็เป็นประมาณนี้แล้วกันนะครับนะ โอเคเนาะก็ใครชอบใจการจัดทีมแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับผมนะ แล้วเดี๋ยวไปเจอกัน game week ต่อไปนะครับ ว่าจะจัดตัวเป็นประมาณไหนนะครับผม เจอกันครับผม บ๊ายบายครับ
Upside down.